สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หลังจากที่เราไปเดินห้างมาใช่ไหมคะ แล้วเราก็ไปหาตัวเจาะสำหรับการที่จะมาทำเจาะดินทำรั้วลวดหนามของเรานะคะ เราก็ได้มาแล้วคือสิ่งนี้
ก็คือเป็นเครื่องขุดดินนะครับนี่
เดินวนตัดสินใจเอาดีไม่เอาดีเอาดีไม่เอาดีนะคะ มีสองราคาเนาะ สามพัน กว่าบาทกับ แปดพัน กว่าบาท ตัดสินใจใช้ สามพัน เพราะว่าเราคิดว่าเราไม่ได้ทำเป็นอาชีพรับจ้างอะไรเราก็มาทำสวนของเราก็กอกแกกๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถามว่าถ้าถ้าสมมติว่าคุณภาพมันจะดีไหมเนี่ย
นี่นะครับ
ก็ก็ถ้าพูดถึงวัสดุแล้วเนี่ย แปดพัน มันก็ต้องดีกว่าแล้วเนาะ เท่าที่มองแต่อันนี้ก็ใช้งานได้ค่ะ ใช้งานได้ เดี๋ยววันนี้จริงๆเราใช้งานไปบ้างแล้วนิดหน่อย เดี๋ยววันนี้เราจะมาสาธิตการใช้งานอีกทีนึงนะคะว่าใช้งานจริงๆของเราทำแบบไหน
ก็สำหรับรายละเอียดนะครับ ตรงนี้นะครับผมใส่ประกอบตัวใบพัดใบขุดแล้วนะเนี่ยนะครับใส่ใส่สลักล็อกนะครับสวมเข้าไปเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ตรงนี้มันจะมีสวิตช์เปิดปิดเปิดนะครับ อ่า
ปิดเปิด
น้ำมันนะครับ น้ำมันนี่คือจะใช้เบนซินเก้าสิบห้านะครับแล้วก็ต้องเติมน้ำมันสองอย่างนะเพราะว่ามันเป็นเครื่องสองจังหวะ
สองจังหวะ
ต้องเติมออโต้ลูปด้วยนะครับเติมน้ำมันเนี่ย
อ่า
เก้าสิบห้าอ่าประมาณหนึ่งลิตรแล้วก็เติมออโต้ลูปไปสองฝานะครับผม
เราผสมข้างนอกนะคะแล้วถึงเอามาเทใส่กระบอกนี้เนาะ
อ่า ใช่
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราทดลองเลยนะครับนี่ อ่าตรงนี้มันจะเป็น
ตัวปั๊ม
ตัวปั๊มนะครับปั๊มน้ำมันเนี่ยเราต้องกดเนี่ย กดกดกด
น้ำมันก็จะ ไล่อากาศออกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะหมายความว่าอย่างนั้นนะ
อ่าดู
แล้วก็จะกลายเป็นน้ำมันออกมาเต็ม
ตรงสายยางใสๆเนี่ยเราจะเห็นเนาะเวลา เรากดตรงเนี้ยเห็นเห็นไหมไม่มีฟองอากาศแล้วน้ำมันมันเต็มสายละถ้าเต็มสายอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า
ก็แสดงว่าโอเคละใช้ได้ละ
ใช้ได้แล้วน้ำมันเข้าเครื่อง
ก็เดี๋ยวเตรียมตัวสตาร์ท
ค่ะเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูแล้วก็สาธิตการเจาะให้ดูนะคะ
นี่ ผมเปิดสวิตช์ก่อนนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นสายสตาร์ทนะครับสายดึงเนี่ย ดึงเลยนะครับ แยกน้ำมันเสร็จเรียบร้อย
โอ้โห
ง่ายครับติดง่าย
ติดง่ายค่ะ
สองครั้ง
<laughs> มา
อันนี้เลยนะ
โอเคเจาะเลยค่ะ อันนี้เป็นดินนาจะเจาะง่ายนะคะ ต่อไป นี่สะบัดค่ะสะบัดดิน เจาะลงไป ปึ๊บขึ้นมาสะบัดอ่าสะบัดดินออกนะคะ โอเค โอเค
เสร็จแล้วหนึ่งหลุม
หนึ่งหลุม
นี่นะครับลองมาดูได้เลยครับผม
ดูความลึกแล้วก็
อ่า
เจาะแล้วเป็นยังไงนะคะ
เจาะแล้วนะครับหนึ่งหลุมก็คือนี่
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
ประมาณนี้ คือลักษณะการเจาะที่ผมเจาะเมื่อกี้นะครับ ในการขุดลงไปสักพักหนึ่งนะครับสักนิดหนึ่งเนี่ยให้เราดึงขึ้นนะครับแล้วก็สลัด
สะบัด
สลัดเอาตรงเนี้ย เศษดินเนี่ยมันออก มันจะได้ไม่ติดใบพัดนะครับ เนี่ยประมาณสามรอบ
ความลึก ความลึกนี้เท่าไหร่คะตอนนี้เจาะลงไป
ตรงนี้ประมาณหกสิบเซนนะเจ็ดสิบนั่นแหละ
หกสิบเซน ค่ะ
ก็สุดนี่เลยนะครับถ้าดินร่วนๆแบบนี้นะดินเนี่ยสบายมากเลยนะครับ
อันนี้เจาะง่าย
แต่ แต่ปัญหานี่คืออย่างหนึ่ง
ถ้าเจอ
นี่ถ้าเป็นพวกหินนะครับ ถ้าเป็นหินนี่มันจะสะดุดนะครับเพราะว่ามันไม่สามารถเจาะได้อยู่แล้วถ้าเป็นหินนะ
อืม
ถ้าเป็นดินแบบนี้สบายมาก
สบายมากนะคะ
ก็เมื่อกี้เจาะแป๊บเดียวนะมือ
ไม่ถึงหนึ่งนาทีเนาะ
อืม
แต่ถ้าสมมุติว่า เราจะเจาะอะไรอย่างเงี้ยเราก็สตาร์ทเครื่องติดไว้แล้วเราก็เจาะไล่เจาะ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 ทีเดียวไปเลยค่ะ
เราเราเจาะไปทีเดียวไปเลย
ไม่ต้องสตาร์ทบ่อย
อ่า
นี่เพื่อเป็นการรักษาเครื่อง
ลองอีกรูนึงลองอีกรูนึงนะครับดูนะ
อ่ะลองอีกหลุมหนึ่ง
ง่าย
เจาะแล้วเดี๋ยวเจาะแบบนี้แล้วเราปลูกต้นไม้ได้ไหมพ่อ
ได้ถ้า ปลูกต้นไม้พวกต้นอะไรเนี่ย
เล็กๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ฝังเสารั้วนี่สบายมากเลยนะ
อันนี้เราใช้ฝังเสารั้วแหละตั้งใจจะซื้อมาทำเสารั้ว
ใช่เดี๋ยวถ้า ลองอีกทีนึง
อ่ะ
ปิดออกไปเริ่มเปิด
ลืมเปิดสวิตช์ คิดว่าสตาร์ทยาก แหม <laughs> เอาใกล้ๆกันค่ะ เปิด อ่า เจาะลงไปแล้วก็เราก็ดึงขึ้นมาอย่าหมุนนะคะ ตอนดึงอันตราย อ่า ให้ดินมันมากระจายข้างบนฮะ
แล้วนะครับ มาลองอีกรูนึง
มา
ใกล้ๆนี่นะ
โอเค
อันนี้เจอหินนะ
เจอหินเจอหินค่ะ อ่า ไม่เยอะเราหยิบออกได้นะคะ
ข้างล่างน่าจะเจอหินอีก
อ่า
เปลี่ยนรูใหม่
เปลี่ยนรู <laughs> เป็นไงคะ แจ๋วไหม
เป็นไงครับ
ถูกใจไหมคะ
สุดยอดเลย
ซื้อมาแล้ว
นี่
เราต้องทำงานได้
สบายมากเลย
<laughs>
สามหลุมแป๊บเดียว
อ่า
แต่ถ้า
ไม่ถึงห้านาที
มันเป็นหินเป็นดินลูกรังอะไรเงี้ยจะยากนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นดินร่วนดินทั่วไปเนี่ย ไม่มีหินปูนเนี่ยได้
ง่าย ใช่
สบาย
เราจะไปเจาะมีหินอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้เนาะ
อ่าถ้าเป็นดินสวนดินอะไรอะสบายมากดูแล้วนะครับ
สบายมากเลยค่ะ เนี่ยขุด
ก็ น่าจะโอเค
ขุดไว้สำหรับปลูกต้นไม้ไม่แน่ใจ
เนี่ยลอง
ก็น่าจะได้เนาะ เดี๋ยวลองดู
ลองเสียมดู วัดดู ว่าลึกไหม
อ่ะ โอ้โห
นี่โอ้โห ลึกนะครับ
ห้าสิบเซน
นี่
ห้าสิบเซนได้ไหม
โหน่าจะเกินนะห้าสิบนะ
หกสิบเซน อ่า หกสิบ
น่าจะประมาณหกสิบ
หกเจ็ดสิบเลยค่ะ
หกสิบเซนนะ
อ่า
ประมาณนี้ครับเนี่ย
หกเจ็ดสิบ
ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสามหลุมเนี่ยแต่เมื่อกี้เจอเจอหินนะครับ
หิน
เนี่ย มันจะเจอหิน ก้อนหนึ่ง
พ่อลองขุด ขุดใช้เสียมขุดได้ไหม <laughs> พ่อลองใช้เสียม
ฮะ
เสียมขุดได้ไหม ขุดแบบนั้นอะ
โอ้โห
<laughs> ขอสัก ขอสักยี่สิบเซนก็ได้อะ
นมา
<laughs> อยากเห็นพ่อ เทียบกันว่าถ้าเราขุดมือกับใช้เครื่องเจาะแล้วมันทุ่นแรงเราขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย อยากรู้ ถ้าเป็นเสียมนี่จะให้เจาะลึกแล้วก็แบบนี้มันก็ไม่ได้เนาะ
ใหม่ๆแบบนี้ได้อยู่
ปากมันต้องกว้างเนาะ
แต่ว่าเวลาลึกเข้าไปอ่ะมันจะเอา
เอาดินขึ้นมายากเนาะ
เอาขี้ดินอ่ะ เอาดินออกยากนะครับ
เนี่ยถ้าเราใช้เสียมเนาะหนึ่งออกแรงเนาะ ดูดูค่ะ ต้องออกแรงเยอะแล้วก็ปากหลุมน่าจะกว้าง ถ้าเราใช้เจาะเพื่อใส่จุดประสงค์เราคือมาทำเสารั้วเนาะ
เนี่ย
มันก็จะยากมันก็จะแบบปากกว้างนะ
มันจะเริ่มยากละ มันต้อง เวลาขุดอะเราต้องเนี่ยต้อง ตักดินออกอะมันยากตรงนี้แหละยิ่งลึกยิ่งยาก
อ่า ใช่ไหมคะ
ครับผมก็สำหรับการเทสเครื่องนะเครื่องขุดดินนี่นะครับนี่ สำหรับเครื่องนี้ โดยส่วนตัวนะครับก็คิดว่าน่าจะใช้งานได้ดีนะครับเดี๋ยวต้องลองเทสของจริงคราวต่อไปนะเดี๋ยวถ้าเรามาเจาะรั้วเจาะรู
ใช่
ขุดดินฝังรั้วนะครับ
พากันมาชมภาพกันอีกทีนึงนะคะ
ขุดงานจริงนะครับก็ประมาณหกสิบกว่าหลุมเนาะ
ว่าเป็นยังไงใช่ ใช่ค่ะใช่
อ่า สำหรับแนวแนวรั้ว ที่ทำถนนเข้ามานะครับ
ค่ะ
ก็วันนี้นะครับเป็นเกร็ดความรู้เป็นแนวทางสำหรับท่านผู้ชมหลายๆท่านที่อยากจะ ขุดดินฝังเสาล้อมรั้วด้วยตัวเอง
ทุ่น อ่า ทุ่นแรง
ทุ่นแรงนะครับแบบนี้ไม่ต้องไปจ้างนะครับเรายังไม่รู้เลยนะครับว่าจะใช้งานดีหรือไม่แต่ว่าลองเทสประมาณสามหลุมนี่ก็ถือว่าน่าจะใช้ได้เลยแหละครับผม
นะคะใช่ ถูกใจ ค่ะ ถูกใจ
ก็วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมนะครับผมเดี๋ยว
ค่ะ
ตามชมการเจาะงานจริงในคลิปต่อไปได้เลยครับผม
ค่ะ
วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ
ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ แจม